ไปเดินกลับบ้าน แม่ไม่เห็นหน้าเลย นะเอ๊ะเดินก้มหน้าทำไม ฮะ เลิกโรงเรียนแล้ว มาเดินมา ค่อยๆเดินเด้อเดี๋ยวมันลื่น เด็กเลิกโรงเรียนแล้วกลับบ้านได้แล้ว อย่าเดินไปฝั่งนั้น เดินไปทำไมฝั่งนั้นอ่ะ ฮะ เดินไปฝั่งไหน จะเดินไปฝั่งไหน ฮะ ไปฝั่งนี้ดีกว่า เออไปฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้มันใกล้ ไปเดินกลับบ้านกัน